สวัสดีครับ นี่คือ The Introvert Club ฮะ episode แรกของเราเนี่ย เราจะพูดกันเรื่อง introvert เอาที่ความหมายของมันก่อน introvert คืออะไร
กระชับหนึ่งประโยคคือ คนที่ได้รับพลังงานจากโลกข้างในของตัวเอง อันนี้สั้นสุดละ แต่ไม่เข้าใจเลยถูกไหม
ให้เข้าใจเลย เอางี้คำว่าพลังงานก่อน พลังงานในที่เนี้ยคืออะไรอ่ะ
คือสิ่งที่ทำให้เรามีแบตในการออกไปใช้ชีวิตแต่ละวันน่ะหรือไม่ต้องออกก็ได้นะ
อืม
แค่ใช้ชีวิตในแต่ละวันก็ได้แบบอะไรก็ได้ทำให้เรามีแรงลุกขึ้นมาจากเตียงแล้วทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
ซึ่งโดยปกติแล้วอ่ะมนุษย์เราได้สิ่งนี้มาไม่เหมือนกันอย่างนี้หรอ
ไม่เหมือนก็ขึ้นอยู่กับว่า you เป็น introvert หรือว่า extrovert
อืม โอเค มันก็เลยตามมาด้วย keyword ที่2
อือฮึ
ก็คือคนที่เป็น introvert เนี่ยจะได้พลังงานในการไปใช้ชีวิตในแต่ละวันเนี่ยจากโลกภายใน
อือฮึ
อ่ะทีนี้โลกภายในคืออะไร
อะไรก็ได้ที่อยู่ในหัวแบบ
อืม
ความคิดความทรงจำประสบการณ์ความประทับใจไอเดียความรู้สึกอะไรก็ได้เลยที่เกิดขึ้นข้างในของตัวเองอะ
อืม
ซึ่งคนอื่นจะมองไม่เห็นเราเห็นอยู่คนเดียวอาจจะไม่เห็นด้วยตาด้วยนะแต่ว่าเรารู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย
เอ๊ะแล้วสิ่งนี้มันมาเป็นพลังงานให้เราได้ยังไงเราลองยกตัวอย่างได้ไหมอย่างเลอย่างเงี้ยเลตื่นขึ้นมาก็ลุกออกไปทำงานได้เลยกินข้าวนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยไอกระบวนการตรงเนี้ยกระบวนการในการแบบได้พลังงานมาจากโลกภายในนี่มันเกิดขึ้นยังไงอ่ะ
เอาจริงๆไหมรูบี้ไม่รู้ขนาดนั้นนะแต่หมายถึงว่า
อืม เออ <laughs> เออ
<laughs> สมมติว่า you แบบพูดประมาณว่า you ตื่นขึ้นมาแล้ว you ลุกไปทำนู่นนี่นั่นได้ใช่ป่ะ
อืม
เออมัน work อย่างนั้นแหละร่างนั่นคือในเทอมของแบบร่างกายมนุษย์ใช่ไหมแต่หมายถึงว่ามันจะมีสิ่งที่เรียกว่า
อืม
mental energy ซึ่งไม่รู้ภาษาไทยแปลว่าอะไรนะแต่หมายถึงว่าสิ่งเนี้ยมันเป็นพลังงานรูปแบบหนึ่งที่ เหมือนมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับร่างกายขนาดนั้นไม่ใช่ว่าไม่เกี่ยว100%นะแต่มันคาบเกี่ยวบางอย่างอยู่แต่ว่า point คือถ้าสมมติว่า you ไม่ได้รับพลังงานจากแหล่งของ you เองอะแล้ว you ออกไปใช้ชีวิตอะ
อืม
you ใช้ได้แต่ว่าข้างในมันจะกลวงหรือไปข้างในมันก็จะเหนื่อยมากอะมันจะรู้สึกเหมือนแบบ เหมือนขาดหรือมีแรงไม่พอตลอดเวลาคิดว่าบางคนเขาแบบเหนื่อยกับชีวิตตัวเองหรือ burnout เพราะเหตุผลเนี้ย เยอะอยู่เหมือนกัน
เพราะเหตุผลนี้หมายถึงไม่ได้รับพลังงานจากข้างในตัวเองเนี่ยหรอ
ต้องรู้ก่อนว่าจริงๆเรื่องพลังงานอะมันมาจากโลกสองใบใช่ป่ะ
อืม อืม
ถ้าเป็นโลกภายนอกโลกข้างนอกเนี่ย อะไรก็ได้ที่ตามองเห็นรอบตัวใช่หมด ผู้คนก็ได้นะกิจกรรมสิ่งของอะไรก็ได้เลยที่มันเกิดขึ้นรอบตัว action ต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ยคือโลกข้างนอกเราเห็นเนาะ
อืม
แต่พอมันเป็นโลกข้างในอ่ะเหมือนที่รูบี้พูดไปแล้วก่อนหน้านี้คือมันเกี่ยวกับแบบอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นในหัว เนี่ยแหละคือสองแหล่งพลังงาน สมมุติว่าเลโอเป็น
อ่ะ
introvert ใช่ปะเลโอตื่นขึ้นมาใช่ไหมอ่ะมันมีสิ่งที่เรียกว่า
อืม
mental energy ที่โรบี้บอกเมื่อกี้ใช่ปะซึ่งมันคือแบตชีวิตอยู่
อืม
นะไม่ได้เกี่ยวกับว่าทำให้ร่างกายอยู่ขยับได้ไหมนะแต่ทำให้อยู่มีแบบชีวิตชีวา มีความกระตือรือร้นในการอยากจะใช้ชีวิตอ่ะ
อืม
อ่ะฮะทีเนี้ยintrovert เนี่ย เขาเปรียบ introvert เป็นแบตเตอรี่สำรอง
อือหือ
คือสมมติว่า you ตื่นมาที่70ใช่ไหมแล้ว you ออกไปใช้ชีวิตอะรูบี้ไม่รู้หรอกว่า you จะออกไปทำอะไรในชีวิต you อะแต่นึกภาพแบตสำรองนะ สมมุติว่า you ใช้มันใช่ปะมันทำได้อย่างเดียวคือลดไปเรื่อยๆ
อืม
ถ้าเกิดสมมติว่า you อยากเพิ่มแบตมันอะ you ต้องชาร์จถูกปะ
อ่า
ซึ่งวิธีการชาร์จอะ ถ้าสำหรับ introvert อะก็คือการอยู่กับโลกของตัวเอง อาจจะแบบนั่งคิดคนเดียวเงียบๆ อ่านหนังสือแล้วคิดตาม อะไรก็ได้ที่มันได้ย้อนกลับเข้าไปแบบทบทวนตัวเองข้างใน reflect ข้างใน นั่งนิ่งๆก็ได้นะหมายถึงว่าคุยกับตัวเองข้างในหัว
เออ
เขียนอะไรสักอย่างอะไรอย่างเงี้ย
คุยตัวเองข้างในหัวนี่คุยยังไง
<laughs> ก็แบบ
วันนี้เป็นยังไงบ้าง
นั่งนึกๆไปเรื่อยๆอ่ะวันนี้กินอะไรดีวะ
เออ อ๋อแค่นี้ก็ชาร์จแบตแล้วเหรอ
ก็แค่อะไรก็ได้ที่มันคือ point คือมันต้องลดสิ่งกระตุ้นจากโลกข้างนอกให้มากที่สุด
อ๋อ
ถ้ารูบี้จำไม่ผิดอะรูบี้ว่าซูซานเคนหรือใครสักคนเนี่ยแหละเขาเขียนว่าสมอง introvert อะมันรับสิ่งเร้าง่ายกว่า extrovert เพราะฉะนั้นพอมันกระตุ้นนิดนึงอะมันแบบมันเยอะเกินไปได้เร็วกว่ามากอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
you ลองนึกภาพตอนเนี้ย สิ่งรบกวนหรือ distraction ทั้งหมดทั้งมวลในโลกใบเนี้ยมันเยอะขึ้นเรื่อยๆ
อืม
มันมีอะไรให้เราทำเยอะมาก เราสามารถที่จะแบบอยู่กับโทรศัพท์แล้วทำ10อย่างพร้อมกัน
เอ้ย
ในเวลารวดเร็วได้อะไรเงี้ย
นั่งนิ่งๆอยู่กับโทรศัพท์
อ่าฮะ อ่าฮะ
แบบเนี้ยถือว่าเป็นการ รับแรงกระตุ้นรับสิ่งเร้าจากโลกภายนอกปะ
มี part นั้นแต่ว่าเอาอย่างนี้ มันสามารถใช้วิธีจำกัดประสบการณ์ของตัวเองได้ อย่างเช่น สมมุติว่า you อยู่กับโทรศัพท์ใช่ปะ you เลือกคุยกับคนแค่คนเดียว
อืม
หรือแค่สองจริงๆสองคนบางคนก็ยากนะ แต่หมายถึงว่ามันจะจำกัดอยู่แค่ประมาณ1-2ประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วอยู่กับมันจริงจังโดยที่ไม่ต้องสลับไปสลับมาสลับไปสลับมาเยอะๆอ่ะ อันนั้นอ่ะได้
อ๋อ
แต่ถ้าเยอะปุ๊บอะ you ต้องนึกภาพแบบ สิ่งกระตุ้นอ่ะ พอมีกระตุ้นเยอะๆเยอะๆเยอะๆอ่ะมันไม่ไหวอ่ะ
โอเค
มันดูดแบตอืม
แปลว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นอะไรที่เราโฟกัส
อืม
อ่ะเราโฟกัสเราไม่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา มันมีความคงที่บางอย่างอันเนี้ยมันก็จะ ชาร์จแบตให้กับเรา
อืม you นึกภาพแบบ
โอเค
you ชาร์จแบตโทรศัพท์หรือแบตสำรองใช่ปะ you คงไม่ชาร์จแล้วชาร์จเข้าชาร์จออกชาร์จเข้าชาร์จออกอย่างเงี้ย
อ่า
หรือแบบ you คงไม่ชาร์จไปแล้วเขย่าแบตเตอรี่ไปด้วยหมายถึงว่าอันนั้นคงไม่เป็นอะไรอะนะแต่ว่ามันน่าจะใกล้เคียงกับแบบ
มันเหมือนกับไอ้นี่ไหม
ดึงเข้าดึงออกหรือเปล่า
ชาร์จแบตไปด้วยแล้วก็ใช้งานไปด้วย
เออถ้าเกิดทำอย่างนั้นนะถามว่าได้แบตไหมได้นะแต่ว่ามันก็ไม่มีทางเต็มอยู่ดีไงเพราะมันใช้ด้วยไง
แล้วเครื่องร้อน
เออใช่แล้วสักพักนึงอาจจะระเบิดก็ได้
ซึ่งในกรณีนี้เนี่ยถ้าเปรียบเป็นชีวิต introvert ไอ้ความเครื่องร้อนของมือถือมันก็อาจจะเทียบได้กับ
เครียดมากเครียดมาก burnout
อ๋อ
ไม่เอาแล้วอะสติหลุดอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออคือแบบไม่เป็นผู้เป็นคนแล้วอะประสาทเสียอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยดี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 อ่ะซึ่งสิ่งเนี้ยแตกต่างจาก extrovert โดยสิ้นเชิง
อืม
คือคนที่เกิดมาเป็น extrovert เนี่ยเขาไม่ได้ชาร์จแบตแบบนี้
ไม่
งั้นแวะไปคุยเรื่อง extrovert นิดหนึ่ง extrovert เขาชาร์จแบตยังไงอะ
เออเขาไม่ได้เป็นเหมือนแบตสำรอง เขาเป็นเหมือนแผงโซลาร์เซลล์
แผงโซลาร์เซลล์อะฮะนิยามแผงโซลาร์เซลล์ก็คือมันตั้งอยู่บนหลังคา
อ่ะฮะ อ่ะฮะ
แล้วมันก็รับแสงจากพระอาทิตย์แล้วก็เปลี่ยนแปรเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้า
อ่ะฮะ ใช่ใช่ทีนี้
อือฮึ
you ลองนึกภาพใช่ป่ะ เออถ้า you เอาไอ้โซลาร์เซลล์อันเนี้ย ไปตั้งไปติดไว้ใต้หลังคา
อืม
หรือบังเอิญเมฆครึ้มมากเลยฝนจะตกแดดไม่เข้า
อืม
มันจะเอาแบตมาจากไหนอะหมายถึงว่าโซลาร์เซลล์มันได้แบตจากข้างนอกอะไม่ใช่ข้างในอะอืมเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องออกไปพบเจอกับแหล่งพลังงานเพื่อจะดูดมันออกมาดูดเข้ามาเออให้มันมีแรงใช้ชีวิตไปเรื่อยๆแต่กับเขาอะเวลาออกไปใช้ชีวิตข้างนอกอะจริงๆมันมี
อ่า อ๋อ
part ที่ได้เปรียบกว่า introvert เยอะอยู่เพราะว่าอะไรอะไรบนโลกใบเนี้ยตอนเนี้ยนะเป็นแหล่งพลังงานได้หมดเลยอะ
อืม
เนาะมันดูดง่ายมากอะดูดเติมมันเหมือนเราเหมือนใช้ชีวิตไปเดินไปเราเติมตลอดเวลา ก็เลยมีแรงเยอะกว่าโดยธรรมชาติอะ
อย่างเลอย่างเงี้ยตัวเลโอเองก็เป็น introvert อีกบทบาทหนึ่งของเลคือเป็นอาจารย์สอนหนังสือ
อือหือ
พอเราพูดเยอะเจอคนเยอะอะไรอย่างเงี้ยแบตเรามันก็จะลดลงเรื่อยๆ
อือหือ
กับ extrovert เขาไม่เป็นอย่างนั้นเหรอ
ไม่แบบนั้นซะทีเดียวหมายถึงว่า
อืม
อะถ้าสมมติ you ยืนสอนตลอดอะนะในเชิงร่างกายมันก็เหนื่อยใช่ไหมหรือแบบ
อืม
you แบบไม่ได้พักเลยใครๆก็เหนื่อยทั้งนั้นแหละ
อืม
แต่ว่าเรากำลังพูดถึง mental energy อีกแล้ว
อ่าสิ่งนี้ย้ำว่าสิ่งเนี้ยที่เรากำลังคุยกันเนี่ยคือ mental energy
ใช่ใช่อ่า
โอเค อืม
สมมติว่า you สอนไปใช่ป่ะยิ่งสอนมันยิ่งเหนื่อยใช่ป่ะช่วงเวลากลางวันจะเป็นช่วงเวลาที่
อืม
you แบบ <tsk> รอคอยมากเลยอาจจะแบบอยากไปนั่งที่ร้านกาแฟเงียบๆกินกาแฟคนเดียวเพื่อแบบเติมแบตอะชาร์จแบตอะแต่ของ
อืมอืม
extrovert อะเท่าที่เห็นอะคือเวลาที่เขาแบบทำกิจกรรมที่มัน interact กับคนแบบนั้นอะ มันยิ่งมีแบตใช่ป่ะเพราะฉะนั้นจริงๆอะมันเหมือนเขาคิดว่าเขาไม่ได้เหนื่อย เชิง mental ถ้าจะเจอเหนื่อยก็น่าจะแค่เนี่ย เชิงร่างกายมากกว่า แต่มันขึ้นอยู่กับว่า
อ
you สอนืแบบไหนด้วยนะ
ม อืมอืมอืม
ถ้าสมมุติว่าแบบ การสอนของ you มัน interact กับเด็กน้อยมาก แล้วเหมือนแบบอาจจะต้องใช้การแบบนั่งนิ่งๆคุมสอบอะ คงเบื่อแย่คงหมดแรงอะใช่ใช่
ถ้าเป็น extrovert อ่าฮะอืม
แต่ถ้าเป็น introvert อันนี้ก็อาจจะแบบสบายสบายหน่อยแต่ต้องยืนสอนตลอด ถ้ายืนสอนในหัวข้อที่เราแบบรู้ดีอยู่แล้วหรือว่าอันที่เราแบบเตรียมตัวมาดีแล้วอ่ะอันเนี้ยช่วยสงวนพลังงาน
อืม
เพราะว่ามันเหมือนมันกะมาแล้วอ่ะไม่รู้จะใช้ประมาณไหนแล้วพอมันเป็นย่านที่อยู่คุ้นอ่ะมันไม่ดูดแบตขนาดนั้น
แต่ที่รู้สึกอ่ะมันเหมือนกับว่าโลกและสังคมอ่ะดูเหมือนจะไม่ค่อยเอื้อให้ introvert เท่าไหร่ไหมถ้าสมมุติว่าเรา ไม่อยากไปเจอคนอย่างเงี้ยคนก็จะมองว่าเราแม่งไม่เข้าสังคมว่ะ หรือว่าเราแบบเก็บตัวอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีคำพูดลบๆอะที่คนพูดเกี่ยวกับ
อืม
introvert ค่อนข้างเยอะ
อืม
แล้วมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าในส่วนตัวนะที่เลเป็น introvert เนี่ยก็จะรู้สึกว่าแบบเออเราใช้ชีวิตยากเพราะว่ามันเหมือนกับแบบอยู่ในบ้านเฉยมันเหมือนรู้สึกผิดอะ
อืม เพราะว่า introvert โดยธรรมชาติอ่ะมันจะมีความรู้สึกผิดได้ง่ายกว่า
อืม
extrovert มากอ่ะประเด็นที่อยากพูดอันแรกนะ
อ่ะพูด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 
รู้สึกว่ามันจะเป็นเรื่องนี้มากกว่าคืออยู่บอกว่ามันเหมือนแบบคลับคล้ายคลับคลาว่าเราอยู่ยากกว่าแล้วแบบมุมมองที่คนอื่นมีให้เราอ่ะมันค่อนข้างแย่ใช่ไหมแล้วตัวเราเองก็เรียนรู้แบบนั้นมาแล้วลองนึกภาพแบบเวลาอยู่ที่โรงเรียนอ่ะถ้าไม่พูดเด็กเป็นเด็กมีปัญหาแน่ๆ
อืม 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 อืม
ไม่เล่นกับเพื่อนก็มีปัญหาแน่ๆ
อ่าใช่ใช่ใช่
ถ้าสมมติว่าไม่รีบกระตือรือร้นไปแบบทำกิจกรรมก็มีปัญหาแน่ๆอยู่ที่ทำงานไม่บอกคนอื่นว่าทำอะไรอารมณ์ประมาณแบบจะไปเจอลูกค้าแล้วมันโอยเหนื่อยจังอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าแบบเขาชวนไปกินข้าวแล้วรู้สึกว่าแบบ
<coughs> เออชวนไปกินข้าว
โหเหนื่อย
ใช่หรือแบบไม่อยากโปรโมตตัวเอง
อยากพัก อ่า
ไม่ค่อยพูดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ยากเหมือนกันไม่ใช่ว่าแบบดีไม่ดีนะแต่หมายถึงว่ามันแล้วแต่คนด้วยนะบางคนเป็นมากเป็นน้อยบางทีเป็นเยอะมันก็ลำบากจริงแหละเราก็ต้องใช้ชีวิตให้มัน balance ขึ้นนะแต่ว่าแบบ มันก็รู้สึกว่าลำบากจริงแหละทีเนี้ย
อืม
รูบี้เคยไปอ่านหนังสือเล่มนึงมันชื่อว่า The Introvert Advantage ใช่ปะแล้วเขาอะเล่าเรื่องอันนี้เล่าเรื่องของ
เออ
นักบุกเบิกทางจิตวิเคราะห์เนาะไม่ว่าจะเป็นแบบคาร์ล ยุงหลายคนคงรู้จักมากขึ้นแล้วถ้า
เดี๋ยวก่อนนะจิตวิเคราะห์นี่คืออะไร
ภาษาอังกฤษมันเรียก psychoanalysis อะมันคือ
ก็คือวิเคราะห์การทำงานของ
จิต โลกข้างใน
โลกภายใน
คิดว่านะมันทีนี้จิตมันแบบคำว่าจิตมันอธิบายยากมากเลยเนาะหมายถึงว่าเราก็ใช้มั่วซั่วไม่รู้เหมือนกันนะประมาณนั้นอะแต่ละคือวิเคราะห์สิ่งที่เกิดขึ้นข้างในนี่แหละ
โอเค อืม อืม อืม
แล้วก็น่าจะช่วงประมาณแบบต้นศตวรรษที่19หรือเปล่าแล้วก็จะมีแบบเนี่ยแก๊งสามหน่อจะมีคาร์ล ยุง ที่ทำเรื่องที่เป็นต้นฉบับทฤษฎี ที่เอามาทำ MBTI อะนะ
อือหือ
อันนี้คนรู้จักมากขึ้นและช่วงหลังจู่ๆมันก็ป๊อปขึ้นมาแล้วก็มีซิกมันฟรอยด์อันนี้ทุกคนรู้จักแน่ๆเพราะว่า
อ่าซิกมันฟรอยดัง
แก popular ซะเกินแล้วก็มีคนหนึ่งชื่อแอดเลอร์
อืม แอดเลอร์
อ่าฮะแล้ววิจำทฤษฎีเขาแบบ exactly ไม่ได้แต่ว่าในหนังสือมาเล่าประมาณนี้มาเล่าว่า3คนเนี้ยเขาทำงานด้วยกันใช่ป่ะแล้วยุงเห็นว่าฟรอยด์น่าจะเป็น extrovert แล้วก็แอดเลอร์น่าจะเป็น introvert ดูจากวิธีการคิดค้นทฤษฎีแล้วก็ประเภทของทฤษฎีที่สนใจคือฟรอยด์เนี่ยเวลาเขาคิดทฤษฎีอ่ะเขาใช้วิธีออกไปเจอคนเยอะๆแบบไปเจอเพื่อนร่วมงานเขาบ้างไปคุยกับคนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้เขาอ่ะ ฟอร์มทฤษฎีขึ้นมาได้อะเหมือนยิ่งคุยเขายิ่งคิดได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทฤษฎีเขาอ่ะมันโฟกัสไปที่โลกข้างนอกมากกว่าอย่างเช่นมันมี
อือหือ
part หนึ่งอ่ะที่เขาเชื่อว่า การพัฒนาของจิตอ่ะในท้ายที่สุดแล้วอ่ะมันคือการหา ความรู้สึกแบบพอใจกับโลกข้างนอกที่เราอยู่อะในท้ายที่สุดแล้วอะจิตจะเดินทางไปถึงจุดที่เราอยู่ในโลกใบนี้ในแบบที่เราพอใจมากๆอะแต่ว่าของแอดเลอร์จะไม่เหมือนกันคือจะโฟกัสกลับเข้ามาที่โลกข้างในมากกว่าใช่ปะคือเขาคิดว่าเขาน่าจะเป็นคนที่คิด
อ่ะฮะ
ไอเดียของเรื่องปมด้อยนะภาษาอังกฤษมันเรียก inferiority complex ซึ่งมันเป็นเรื่องที่พูดถึงแบบ ความดิ้นรนในการจะเอาชนะความรู้สึกแบบเราแบบไม่มีอำนาจข้างในตัวเองอะคิดว่าของฟรอยด์เขาจะพูดถึง influence จากโลกข้างนอกเยอะเหมือนกันของแอดเลอร์น่าจะแบบจากข้างในออกมามากกว่าหมายถึงว่ามากกว่าคนปะทะโลกมั้งแต่หมายถึงว่าไม่ได้ขาด
อืม
100% นะไม่ได้ขาดออกจากกัน 100% แต่ว่าจุดโฟกัสอะมันต่างกันเท่านั้นเอง
โอเคอ่ะฮะยุงสังเกตเห็นความแตกต่างของสองคนนี้
อืม ใช่
โอเค
แล้วทีเนี้ยจริงๆอ่ะพอ โดยหลักแล้วอ่ะพอแตกต่างกันอ่ะจริงๆบางที่ก็ดีเนาะแต่บางที่มันก็จะมีปัญหาได้อะนะ ในเคสเนี้ยมันจบไม่ค่อยสวย
อือฮึ
คือเขามีมุมมองในการมองเรื่องแบบ psychology ไม่เหมือนกันแล้วเหมือนถ้าจำไม่ผิดอ่ะเขามีปัญหาอะไรกันสักอย่างจนสุดท้ายอ่ะต้องเลิกคบกันไป somehow ตอนนั้นยุงเป็น depression จากเรื่องนี้ด้วยนะแต่ว่าเอาเป็นว่าช่างมันไปเถอะ
ทั้งหมดนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับความเป็น introvert
<laughs> ใช่ใช่อินเฉยๆอ่ะโอเคโอเคแล้ว
<laughs> โอเคโอเคอ่ะ
เขาบอกอย่างนี้หนังสือเนี่ยจุดประสงค์หลักในการเล่าเรื่องเนี่ยคือเขาบอกว่าความเข้าใจผิดของคำว่า
อืม
introvert ณปัจจุบันเนี้ยอาจจะหลงเหลือมาจากตอนนั้นที่ว่าคือแอดเลอร์ฟรอยด์ยูงเนี่ยเขาแตกคอกันใช่ไหมแล้วต่างคนต่างไปคนละทางใช่ป่ะแล้วฟรอยด์อ่ะเขาก็เลยมีทัศนคติที่ไม่ดีพอสมควรกับสิ่งที่เราเรียกว่า
อืม
introvert ตอนเนี้ยคือเขาพูดถึงคนที่แบบเป็น introvert ทำนองว่าแบบ เป็นคนที่แบบ turn away จากโลกแบบหันห่างออกจากโลกข้างนอกแล้วย้อนกลับเข้าไปอยู่กับตัวเองคนเดียวโฟกัสที่ตัวเอง only แล้วก็มีความแบบรู้จักคำว่า narcissism ปะ
ไอ้พวกโลกหลงตัวเองอ่ะฮะ
โลกหลงตัวเอง นั่นแหละแล้วก็ตั้งแต่นั้นน่ะเขาบอกว่าคอนเซปต์ของ introvert อ่ะเหมือนจะเปลี่ยนไปตลอดกาล
ยูเราจะบอกว่ามันไม่มีอะไรดีกว่าอะไรไม่มีอะไรแย่กว่าอะไรอย่างนี้หรอ
ไม่คือยุงอ่ะพยายามบอกว่า
เออ
you ยืนอยู่ตรงไหนก็ได้อ่ะ healthy หมด
อ่าโอเค
อ่ะฮะแล้วมันจะ ideal มากถ้า
ไม่ได้เป็นเหมือนที่ฟรอยด์พูด
ไม่เขาเชื่อว่า introvert ก็ไม่ได้
โอเค
healthy น้อยไปกว่า extrovert
อ่ะเยี่ยมเยี่ยม
แล้วก็ you แบบคือยุงเชื่อแบบนี้คือหมายถึงว่าคือบางคนอาจจะกลัวว่าแบบเราเป็นอันใดอันหนึ่งแล้วมันจะขาด quality อีกอันหนึ่งใช่ปะ
อืม
คือของยุงอ่ะเขาไม่ได้บอกว่า you เป็น introvert แล้ว you ไม่มีความเป็น extrovert เลยนะคือ you คิดภาพไอ้เส้นทางนั้นทั้งเส้นอ่ะถ้าซ้ายสุดคือ introvert ขวาสุดคือ extrovert อ่ะ you เดินได้หมดนะ แต่ว่าการอยู่ตรงกลางไม่ช่วยอะไรแค่นั้นเอง แล้ว you จะ
เดี๋ยวก่อนนะคำว่ายูเดินได้หมดนะหมายความว่าไง
หมายความว่า you จะเคลื่อนตัวเองอะไปฝั่ง introvert มากขึ้นก็ได้ น้อยลงก็ได้ ย้ายไปทางฝั่ง extrovert ด้วยก็ได้
อ๋อคือค่าความเป็น E เป็น I ของเราเนี่ยมันไม่ได้คงที่ตลอดตั้งแต่เกิดจนตาย
ไม่มันคืออย่างนี้ ถ้าสมมติว่าความเป็นเราจริงๆอ่ะมันแยกออกเป็นได้แค่สองอย่าง เพราะวิธีการรับพลังงานของเราใช่ปะ it's either เหมือนถ้าไม่
เออ
in ก็ x แค่นั้นเลยนะ
อ่ะ
แต่ในเชิงพฤติกรรมอ่ะตลอดเส้นนั้นอ่ะ you เป็นอะไรก็ได้ มันเหมือน you จะเดินยังไงก็ได้เหมือนคำว่าซ้ายกับขวาเนี่ยมัน
โอเค
exist อยู่แล้วมันมีอยู่แล้วใช่ปะ you ไม่สามารถเปลี่ยน wording ของซ้ายกับขวาได้ แต่ว่า
อืม
you จะซ้ายมากซ้ายน้อยขวามากขวาน้อยอ่ะขึ้นอยู่กับว่า you ยืนตรงไหน
หมายความว่าเราเกิดมาเนี้ยเราไม่เป็นซ้ายก็ขวาแหละแต่ว่าเราอ่ะเลือกได้ว่าเราจะเป็นซ้าย
เออ อืม
ที่ค่อนไปทางขวาหรือจะเป็นขวาที่ค่อนมาทางซ้าย
ไม่ ถ้า you เกิดเป็นซ้าย
อ่ะฮะ
you เป็นซ้าย
อ่ะเป็นซ้าย
ถ้า you เกิดเป็นขวา you เป็นขวาแต่
อ่ะฮะ
you สามารถเดินไปทางขวาได้ในเชิง
โอเค
ทฤษฎีแปลว่า you สามารถมีพฤติกรรมแบบฝั่งตรงข้ามได้ด้วย
เหมือนเป็นบ้านเกิด
อ่ามีบ้านเกิดเออดูเดินไปโรงเรียนได้อะไรเงี้ยเดินกลับมาได้อะไรเงี้ยอะ
โอเค อ่ะอ่ะอ่ะโอเค
แต่ว่ายังไงยังไง you ต้องกลับบ้าน เพราะว่า บ้านคือสิ่งที่ you พักได้ดีที่สุด มันชาร์จแบต you มากสุดอะบ้านคือสิ่งที่ you สบายใจสุด
อ่ายังไงยังไงต่อให้เรา
you คงไม่อยากนอนที่โรงเรียน
จะสามารถมีพฤติกรรมแบบ extrovert ได้ยังไงก็ตามเนี่ยเราก็ต้องชาร์จแบตด้วยวิธีแบบ introvert อยู่ดี
ใช่ใช่
อ่า
ทีเนี้ยเขาบอกด้วยว่าคือบางคนอะถ้าสมมติว่า you แบบ X อย่างเดียวแล้ว in อย่างเดียวอะ you เป็นบ้าแน่ๆแล้วอีกอย่างคือมันเป็นไปไม่ได้ด้วย เพราะว่ามันต้องหาแบบ balance ของจิตอะ you ลองนึกภาพ you อยู่บ้านอย่างเดียวไม่ออกไปข้างนอกเลย
อืม
you เฉาตายยังไงต่อให้ you เป็น X เป็น in you ตายอะเอางี้ดีกว่า
อืม
แล้ว you ออกอยู่ข้างนอกอย่างเดียวไม่เข้าบ้านเลยอะก็เป็นไปไม่ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันต้องมี part ที่มันแบบกระโดดไปกระโดดมา แต่แค่โดยรวมอะมันใช้ชีวิต ในปริมาณชั่วโมงที่ไม่เท่ากันเฉยๆ แล้วยุงก็เชื่อว่าถ้า you จะรอดได้ดีอ่ะ คือ you ต้องวิ่งไปวิ่งมาได้ แต่ว่าสิ่งที่ทำให้ you วิ่งไปวิ่งมาได้อะคือ awareness สมมติว่า you aware ว่า you เป็น X ใช่ปะ you จะรู้ว่าเป็น in เป็นยังไง แล้วถ้า you เป็น
อืม
in you ก็จะรู้ว่า you จะเป็น X เป็นยังไง เพราะไม่งั้นมันจะ question ว่าทำไมเราเหนื่อยทำไมเราเหนื่อยเราทำอะไรอยู่อย่างเงี้ย มันไม่ส่งผลไปถึงตรงไหนไง แต่ถ้าสมมติเรารู้ว่าแบบ เอ้ยเราเป็น introvert ตรงเนี้ยมันทำให้เหนื่อย อ่ะงั้นไม่เป็นไรเอางี้ พรุ่งนี้เป็นวันที่เราจะเหนื่อยมาก เราใช้วิธีนี้ คืนนี้นอนให้เต็มที่ ตื่นมากินข้าวแต่เช้าเลยใช่ปะแล้วก็ระหว่างวันอะ ใช้แบตให้น้อยที่สุด เพราะว่าตอนเย็นน่ะต้องไป network อะเจอคนใช่ปะ
อืมอืม
เราเก็บได้อะแล้วอาจจะหาวิธีชาร์จระหว่างทางเพิ่มด้วย เพื่อที่ว่าเราจะไปเป็น extrovert ในตอนเย็น แต่เป็นที่ว่านี่คือมีพฤติกรรมแบบนั้นนะ ไม่ได้แปลงร่างแบบเปลี่ยนไปแบบเป็น extrovert อะไรอย่างเงี้ย คือทำได้อะแต่ว่าเหนื่อยแน่ๆเหนื่อยแน่ๆ
อ่า โอเค
แต่ว่าทำได้ เออ
แวะนิดนึงว่ามันไม่มีตรงกลางจริงๆใช่ไหมไอ้คำว่า ambivert เนี่ย มีคนพูดเยอะมาก
ถ้าตามทฤษฎีของยุงอ่ะไม่มี แต่ถ้าจะพูดในเชิงพฤติกรรม
อ่ะฮะ
you ต้อง define ก่อนว่า introvert กับ extrovert you วัดด้วยสเกลอะไร
อ่า โอเคโอเค
ถ้าอยู่วัดด้วยสเกล personality ใช่ป่ะ ซึ่งมันถ้าตามหลักแล้วอ่ะ ของฝรั่งเขาจะเรียกว่า inborn preference แปลว่าสิ่งที่เกิดมาติดตัวมาเลยเปลี่ยนไม่ได้แล้วมันข้องเกี่ยวกับการทำงานของสมองและร่างกาย ยังไงยังไงก็ไม่เปลี่ยน เพราะฉะนั้นมันจะมีแค่
อืม
either or คืออันใดอันหนึ่ง ไม่ in ก็ x แต่ถ้าอยู่พูดในสเกลวัดด้วยพฤติกรรมอ่ะ พฤติกรรมมันโหมันมนุษย์มันมีความสามารถนะหมายถึงว่ามันปรับตัวได้เยอะมากไม่งั้นเราไม่รอดถึงทุกวันนี้หรอก เพราะฉะนั้นในเชิงพฤติกรรมเราเป็นได้หมด เราจะทำตัวเหมือน introvert extrovert ambivert in ambivert อะไรก็ได้แล้วแต่อยู่เลยอ่ะเออ
อ่าเออจริงเพราะว่าส่วนมากแล้วอะเวลาคนเขามองเรื่อง E กับ I อะเขาพูดถึงพฤติกรรมกันนะเขาไม่ค่อยได้พูดถึงการชาร์จแบต
อืม
เพราะเอาจริงๆแล้วถ้าเกิด
ใช่
you บอกว่า you เป็น ambivert แปลว่า you ต้องชาร์จแบตได้ทั้งสองแบบ
ใช่
ซึ่งมันไม่มีใครทำแบบนั้นได้
มันตลกมากอ่ะเออ มันแปลกมากๆเลยเท่าที่ใช้ชีวิตมาก็ไม่เคยเจอนะ
เออ มันคงเป็นได้เปรียบมากอะเนาะนึกภาพว่าแบบออกไปเจอคนก็โหชาร์จแบตกลับมาอ่านหนังสือเออ
ใช่ อยู่บ้านก็ชาร์จแบต <laughs> ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงบอกด้วย ใครรู้ก็ ติดต่อเรามาหน่อย
<laughs> โอเคเอ้ยงั้นจำอันนี้ไว้ให้มั่นเลยฮะทุกท่านที่กำลังฟังอยู่ มันคือเรื่องการชาร์จแบต มันคือคุณชาร์จแบตกับโลกข้างนอกหรือโลกข้างใน
ใช่ แล้วพฤติกรรมต่างๆอ่ะ มันเป็นไปเพื่อสนับสนุน วิธีการชาร์จแบตของเรา
อืม
มันเลยมีพฤติกรรมแบบ X กับ In แต่ว่าพอเราดูตามพฤติกรรมอย่างเดียวอ่ะ บางทีมันงงอ่ะเอาอย่างเช่นว่าอ่ะเวลา
อืม
you break สมมติว่า you ไป
อ่า
เรียนก็ได้อ่ะ
ไปเรียนอ่ะฮะ
หรือไปสอนนะ แล้วมันมีช่วงเบรกใช่ปะ อ่า ตัวอย่างนี้ไม่ได้อ่ะ เอาอย่างนี้ต้องเป็น setting คนละแบบกันสมมติว่าถ้าเป็น
โอเค
introvert setting ต้องเป็นแบบไปสอนตอนเบรกได้ไปอยู่คนเดียวเนี่ยชาร์จแบต
อืม
อ่ะฮะเพราะฉะนั้นเราอาจใช้คำว่าชอบเบรกระหว่างทางอ่ะสมมตินะ ถ้าพูดแบบเนี้ยเบรกเบรกเพื่อชาร์จแบตอย่างเงี้ย extrovert ก็อาจจะรู้สึกว่าแบบอ้าวเราก็เบรกเพื่อชาร์จแบตนี่ แต่ของเขาอ่ะบริบทเป็นแบบนี้ นั่งอยู่ในห้องสมุดโคตรเงียบเลย
อืม
แล้วก็ต้องเบรกอ่ะอ่านไปสักพักอยู่คนเดียวอ่ะแบตมันร่วงใช่ไหมเพราะมันเป็นโซลาร์เซลล์มันอยู่ข้างใต้หลังคาไม่ได้อ่ะเขาก็อาจจะออกไปซื้อกาแฟ คุยกับบรรณารักษ์แป๊บนึงอะไรอย่างเงี้ยเดินไปเดินมาเดินไปเดินมาข้างนอกก็ได้แล้วกลับมานั่งอ่านหนังสือเหมือนเดิมก็ได้นะ
อืม
อันนั้นก็คือเบรก
อืมนั่นคือการเบรกของเขาอ่ะฮะ
เออใช่เพราะฉะนั้นถ้าเราพูดแบบโดยที่ไม่มีบริบทเลยอ่ะแล้วพูดรวมๆอ่ะมันเข้าใจยากเหมือนกันนะ เพราะว่าแบบแต่ละคนก็
อืม
define คำศัพท์ไม่เหมือนกันด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ถ้างั้นเพื่อให้ชัดเจนยิ่งขึ้น มันมีวิธีในการเช็คไหมว่าแบบจริงๆแล้วอ่ะเราเป็น introvert หรือเปล่า
นอกจากเรื่องพลังงานอะรูบี้จะบอกว่ามันมีอีกสองอย่างที่เราดูได้ว่าเราเป็น X หรือเราเป็น
อืม
In คิดว่าพลังงานชัดแล้วเนาะไม่ต้องพูดถึงละ
อืม อืม
อีกสองอย่างก็คืออย่างแรกคือเรื่อง stimulation ก็คือเรื่องสิ่งกระตุ้น อย่างที่สองคือความลึกกับความกว้าง